เออ นะ ไม่ต้องไปจ่ายไปร้องเรียนเอา ไปร้องเรียนไฟฟ้าเลย เออ เฮ็ดจังได
มันถอดกางเกง
มันเป็นจังได
มันครับ มันหอน
<laughs> เนาะพี่น้องร้องเก่ง ร้องเก่งแล้วเราไปร้องช่วยเหลือตัวเองสิลองไปลองใช้ความสามารถตัวเองนะไปร้องเลย อืม เออบ่สั่นก็ไปฟ้องเขาเลย เฮ็ดจังไดจังมายกหม้อผมจังซั่นจังซี่ เออ หม้อผมอยู่ไหน <laughs> ว่าข่อยก็อยากเบิ่งวอลเลย์บอลเด้ <laughs> อืม อ๋อช่างเขางานเยอะไม่มีเวลาจ่าย โอ้จ้าอืม แต่มีเงินอยู่เนาะเออ ก็รีบไปจ่ายไปเคลียร์นะหรือไม่งั้นมึงก็ไปร้องเรียนเอา อืม
โอ้มันก็มีแอปจ่ายอยู่นี่
ค่ะหนูไม่สบายค่ะพี่ติ๊กกี้ มันไปร้องการไฟฟ้า <laughs> ลองเก่งก็ลองไปเบิงเออ เออหม้อไข่ไหคะหม้อบักลาบคาบแพ้แม้กระทั่งค่าไฟ <laughs> แพ้แม้กระทั่งค่าไฟจ้ะลาบคาบ อืม โอ้ย ค่ะ เหลือแต่ไฟแช็ก เออ อ๋อ ติดเงินหม้อน้อย เก็บเงินไปจ่ายหม้อใหญ่
ไปตีหมอมัดบ่
โอ้ย FC ก็ได้ เออ ติดเงินหม้อน้อยอะเก็บเงินไปจ่ายหม้อใหญ่บ่หม้อใหญ่ก็ยังมีการทวงออกสื่ออยู่พี่น้อง อืม เออ ให้มันไปขายน้ำงานถนัดมัน <coughs> เรื่องหม้อแม่แม่นี่นะ เขาติดเป็นกิจวัตร ก็เลยยาม เคยติดเงินหม้อใหญ่แล้วไง เออหม้อเล็กก็เลยคิดว่าจะติดบ้างอะนะบ่ได้แล้วเขาเอามือเลยทันทีจ้าเขาเอากลับทันทีเขาไม่ให้ติด <laughs> มันเป็นความเคยตัว มันเป็นความเคยตัวของมัน <laughs> จ้า อ๋อมาจากท่านแปร ปากแปรบ่ โอ้ปากแปรอะไรสดบ่ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ คนดู 1,734 คนเนาะ สียังเซนค่ะค่าไฟกับสิเซนค่ะ เนาะ ช่างทำเป็นไรไปถอดกางเกง มันหัดเพิ่นว่า ไม่ใช่ไม่ใช่คุณซอมเบิง คนละประเด็น พูดถึงเงินบักลาบคาบ ที่แพ้แม้กระทั่งค่าไฟบักลาบคาบแพ้แม้กระทั่งค่าไฟฟ้า เขามาเอาหม้อไปแล้วจ้าจ้า ยกผิดบ้านแต่ไม่มีบ้านไหนไฟดับมีดับอยู่บ้านมันบ้านเดียว <laughs> แม่นบอกผิดบ้านบอก <laughs> มีดับ มีบ้านดับมันดับอยู่บ้านเดียวมืดอยู่หลังเดียวบอก <laughs> แถคาหม้อจ้า ยังแถว่างานเอาหม้อไปผิดบ้านอีกว่าซะไปร้องเรียนค่ะ ไปฟ้องเลยค่ะฟ้องการไฟฟ้าเลยนะคะ ยกไปผิดบ้านนะฟ้องเลยนะคะ เนี่ยกับงานที่ถนัดเนาะแนะนำให้ไปฟ้องค่ะ ถ้าไม่ฟ้องก็ร้องเรียนนะคะกรมกฟผ.ของจังหวัดนะคะ เรียกร้องความยุติธรรมคืนมาค่ะถ้าสมมุติว่าเอาหม้อไปผิดบ้านนะคะเรียกร้องความยุติธรรมคืนมานะคะ นะรับค่ะ มึงอย่านิ่งเฉยเรื่องนี้นะ เอาไปผิดบ้านเพิ่นว่าแม่นบอก <laughs> มืดอยู่หรือหลังเดียว ไปร้องเรียนนะจ๊ะ แม่นบอก คุณย่าจ๋าเนาะ <coughs> แถมันบอกคันเอาเพลงมัน <laughs> คือสิแถหลายแนวเด้เดี๋ยวว่ายกหม้อพิษบ้านเดี๋ยวว่าคัดเอาโอ้ย ยอมรับมาดีๆยอมรับมาดีๆ
มาต่อตรงให้ผมด้วยนะฮะ
<laughs>
เออ
ต่อตรงอะไร
เดี๋ยว บ้านผมจะเป็นอะไรไหมฮะ <laughs> มันก็พูดโพดเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็มีที่เส้นหนึ่งหมดนี่ก็เนาะพี่น้อง
ก็แนะนำให้ไปร้องเรียนไปฟ้องนะคะถ้าสมมติว่าการไฟฟ้ายกหม้อผิดน่ะคุณเอาผิดเขาได้นั่นน่ะไปเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนะคะ
อืม ขนาดไฟสำนัก ขนาดหมอไฟสำนักงานก็ยังมาเขาตัด
จากสำนักงานจากบ้านเด้
สำนักงาน
บอกว่าไฟ อะไรนะมายกผิดหม้อผิดบ้านเหรอนั่นแหละไปร้องเรียนแล้วนะเดี๋ยวจะรอฟังนะทำได้เป็นคอนเทนต์อีกนะน่า
อืม
แผลจนผม หายหมดแล้ว
อืม
จ้ะ
ไปร้องเรียนค่าไฟแพงนี่เด้อ เนาะถ้าทำดีเนาะ
อ๋อ
ไปเรียกร้องค่าไฟแพงด้วย
มันบอกว่า คัดเอาเด้ง
อืม
คัดเอา <laughs> โดยเหตุผลอะไรไม่เราไม่รู้นะคะเราได้ยินมาแบบนี้
อืม
ถ้าว่าจังใดกะ เรื่องแต่มึงเอาเรื่องแบบนี้ก็เอามานำเสนอเนาะ
น้ำเมนข่อยโดยอายคนพี่น้องเอ้ย อืม
<laughs> ให้ลูกกินนะ
อายคนก็บ่เฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะมาเฮ็ด
มาจุดเทียนไรบ่ <laughs> เผื่อจะมีคน
สงสารเมตตาบ่
บริจาคใช่ไหม
อืม
นี่ บอกใจตัวพื้น อันขอทาน ของแท้พวกมึงน่ะ ของแท้
มาป่าวประกาศบ่จะให้คนบริจาคบ่
มันประหยัดมั้ง <laughs> โอ้ยประหยัดเนี่ยบ่ประหยัดเถอะเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ออกมาสู้เพื่อจะให้คนดินดูสงสารบอกว่า เขาสมน้ำหน้าด้วยซ้ำแหละ
เขา ก็สมมติว่าเปลี่ยนแผนไหมเปลี่ยนแผนไหมเว้ยอัน feedback บอดี feedback บอดีมันว่า
เออ
เอาเป็นว่า เขามายกหม้อผิดบ้านแล้วกันแบบว่า <laughs> บัดใดอีกสักหน่อยมา คัดเอามันเด้งบ่จะดับอ่ะ <laughs> มันสิเอาจังไดแน่นำเสนอเรื่องจริงดู <laughs> วายแทนเด้
อืม
ลาบผ่านไม่กระทั่งขาไฟ <coughs> จ้าสะใจมาก <laughs> สะใจหนูแล้วเนาะอยู่ดีๆมี FC คอมเมนต์บอกว่ามีคนยกหม้อไฟไปแล้ว
อืม ข้อยก็บู้จักได้พี่น้องเอ้ย มาเพิ่นแม่นว่า
<laughs> เรายังไม่ได้เข้าไป
โอ้ย
ดูข้อมูลช่วงนี้
ข้อย ก็ได้ว่ามันยกหม้อไฟข่อยสะดอกว่าไฟคือได้อยู่นะพี่น้อง
<laughs> มันใช้ตามนโยบายรัฐบาลประหยัดไฟมันว่าโอ้ยเนาะประหยัดไฟกระโพดดอก
สิมาไต่เทียนมันจะประหยัดซ้ำไฟไม่เฮือนซ้ำบาด
สิมาไต่เทียนนะเทียนเล่มจักบาท
อืม
มือหนึ่งมันใส่จักเล่มมันเห็นแพงกว่าค่าไฟอีกเด้อสิบอกให้
โอ้ ห่อละห้า
เหมื อนอย่างที่เขาบอกว่าให้ใช้เตาอั้งโล่ แทนเตาแก๊สแทนแก๊ส
อืม
อังโล่มันใช้ถ่านกระสอบเท่าไหร่ ขอชิว่าวันนี้
อืมสอบละ 200
<laughs> เหมือนว่าจะประหยัดแต่มันไม่ได้ประหยัดนะใช้แก๊สประหยัดกว่าอีก
อืม อืม
พี่น้องเลย แก๊สนี่เวลาเขาเซาใส่กระดับไว้มันบอ
อืม
ทานคันไม่ได้จุดแล้วมันก็แดงหุ่นๆจะเป็นขี้เถ้าหมดเด้ ประหยัดแนวบ่ประหยัดบ่แมนบ่แมน <laughs> เออ
ยกไปเมื่อวานเพิ่นว่า
ยกไปเมื่อวานจ้าว่าซั่น
โอ้ประวัติ เรื่องแนวนี้ก็ยังมาเฮ็ดไลฟ์สดมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่ากูละอายแทนดิ
แม่นข้อยก็บ่เฮ็ดแล้วข้อยยังอายคนพี่น้อง
เบิ่งผัด หน้าที่การงานก็ดีแท้
เนาะ อายคนอายทั้งกลางบ้านกลางเมืองคนเลาะหมู่หันแล้วพี่น้องเอ้ยเขาสิ
โอ้ยหน้าที่การงานก็
เออ
ดีอันครอบครัวก็สูงสะอันอะไรน่ะ
เขาสิมอง เขาสิมองเฮาแบบไหนบัดนี้โอ้ยกระจอกเลยเนาะบัดสิเขาสิว่าเลยเนาะพี่น้อง
เรื่องจริงอีหลีตีคือเป็นไฮคักแท้หนูก็ไม่รู้นะอันนี้แต่ว่า FC หนูยังไม่ได้เข้าไปอันดูแต่ว่า
ไอ้หลี เออ อืม
FC บอกว่ามา มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ
มันก็สิแม่นละมาเพิ่น
น่าจะจริงนะ
ก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแล้วเขายังรู้จักเนาะพี่น้องเนาะเออ
เนาะ <laughs> บ่เฮ็ดคลิปบ่เฮ็ดไลฟ์ไผสิฮู้จักน้ำมันโนแม่นบ่เออแม่นเออน่าสิจริงนะ
อืม คือว่าย้านอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะคุณรักนะคะคงไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ค้างนานนะ
อืม
การไฟฟ้ามีนโยบายใหม่แล้วนะคะ
เดือนปลายนี่ก็ออกแล้วนะพี่น้อง
เนื้อค้าง1 เดือนแล้วเดือนที่2ตัดรอบมาเดือนที่2ถ้ายังไม่จ่ายเดือนที่ค้าง คือเอาไปเลยนะคะ
อืม
เขาไม่ได้ให้ค้างหึงแค่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
ฉะนั้นน่ะมีอะไรก็ต้อง ต้อมมาจ่ายค่าไฟก่อนนะจ๊ะค่าไฟสำคัญที่สุด <laughs> บ่มีหยังก็ไปหาหยิบหายืมมาจ่ายก่อน
กับมันอยากอายถ้ากลางบ้านผมแล
แม้น
วพี่น้องเอ้ยอายอีหลีแล้ว เออ
<coughs>
โพดโพดแท้เพิ่นว่า
ไปหยอดจ่ายแต่หม้ออื่น <laughs> หม้อตัวเองโดนยกหนี <laughs> ลาบค่ะแม้กระทั่งค่าไฟเพ่แม้กระทั่งไฟ
เรื่องบ่เป็นตากันยังมา เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังอายเด้
อ๋อช่อง เอาออกมาเมื่อเช้าถ้าเขาไม่มีข้อมูลเขาก็คงจะไม่เอามาพูดนะนี่นะเนาะ เดี๋ยวนี้มี QR code ให้จ่ายแล้วไม่ต้องเดินทางไปจ่ายที่ไหนเลยจ่ายในมือถือใช่ค่ะจ่ายผ่านมือถือเราก็ได้นะคะมันอยู่ที่ว่าเราเงินในบัญชีเรามีหรือเปล่า
เออ จ่ายในมือถือก็ได้ มันบ่มีนี่ล่ะพี่น้องปัญหามันคือมันบ่มีนี่ล่ะ
<laughs> จ้า
เออ
บอกใครโดนยก
เขาก็บอกอยู่ค่าน้ำค่าไฟโอนจ่ายได้แม่นบ่พี่น้อง มันทันสมัยหมดแล้วกูเมื่อยมันบ่มีเงิน
ไม่ต้องแล่นไปเมืองไปนะไปเอาในโทรศัพท์เจ้าของมีเน็ตบ่เท่านั้นล่ะ
อืม อืมจะจ่ายไปแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> หิมะตกอยู่บ้านเดียว <laughs> เออ จ้า